สวัสดีค่ะ อ้อนะคะ วันนี้ก็มาให้กำลังใจนะคะ ทีมนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ออกเดินทางมาเมื่อวานนะคะ แล้วก็ไปสักการะย่าโมนะคะ ขอพรจากย่าโมนะคะ คือทีมนักกีฬาตอนนี้ก็พร้อมมากนะคะ คืออ้อก็มารับตำแหน่งใหม่นะคะ เปิดฤดูกาลใหม่ เป็นแมตช์แรกแห่งปี แล้วก็เป็นแมตช์แรกของอ้อนะคะ ที่ได้มา ดูแลนะคะ ก็ ทุกคนบอกได้เลยว่าเตรียมความพร้อมทำงานกันหนักมากทำการบ้านมาดีมากนะคะ แล้วก็ ถามว่าทุกคนตื่นเต้นไหมก็ ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เรามาสนามแข่งสนามบ้านพิชยะด้วยนะคะ หนองบัวพิชยะนะคะ ทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ดูหลังจากที่เข้ามานะคะ ก็ทีมโค้ชโจนะคะ เสเหนียวนะคะ แล้วก็กัปตันเฉลิมพลนะคะ แล้วก็นักกีฬาใหม่นะคะ คือนักกีฬาใหม่ที่มาจากต่างประเทศนะคะ ก็เยอะแล้วก็น้องใหม่ที่มาจาก U Academy ก็เยอะถามว่ามีความกังวลใจตื่นเต้นอะไรไหมคะน้องๆทุกคนก็พร้อมลุยค่ะ เราก็เลยถือสโลแกนว่าFight for win นะคะ แล้วก็สู้จนวินาทีสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ พวกเราก็ได้จะพยายามทำกันให้เต็มที่นะคะ ฝากนะคะ แฟนบอลทุกคนนะคะ แฟนคลับ แล้วก็ชาวโคราชทุกคนนะคะ ให้ฝากเชียร์ให้กำลังใจนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ไม่ได้เข้ามาดูในสนามนะคะ แต่ก็เราสามารถชมได้ที่ช่อง 5 นะคะ แล้วก็ AIS Play ได้นะคะ ยังไงแรงเชียร์แรงใจก็ยังสำคัญอยู่นะคะ ก็นักบอลทุกคนก็ เต็มที่ค่ะ วันนี้อ้อในฐานะที่นำ มากับน้องๆนะคะ ก็โอ้โหทุกคน เต็มที่ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ